มาพี่น้อง ก้อยเนื้อก้อยลาบ ลาบขมพี่น้องลาบขมต้มแซ่บ บ่แม่น ก้อย ซอยซอยซอยบางๆ ขัวใส่กับ ขี้เพี้ยพี่น้องเบิ่งพี่ ขี้เพี้ยของแท้ เต็มแขนเลยขัวใส่ร่วนใส่กันเติมน้ำจักหน่อย เอาแบบ เป็นตอนแบบนี้เลยพี่น้องเนื้องามแห้ง ขัวขัว ร่วนใส่กันเลย ใส่กับขี้เพี้ยเลยพี่น้องบีก็มี บีเป็นขวดเป็นอันนี้เลยบีพก ได้มาใหม่ๆใส่ขวดไว้ ผมผมเบิ่ง ซอย แบบนี้เลยพี่น้องงามๆ ใส่หม้อขี้เพี้ยไปเลยเดี๋ยวขัวใส่กัน มันจะกลมกลืนใส่กันผม ใส่บีลงไปอีก เนื้องาม ช่วงนี้ บ่นั่นพี่น้อง อาหารสิงโตบ่บ่เข้าช่วง หมดอาหารสิงโตจัก วางจักข้าว
เลาเมือ
เอา ยังมาติดตามพี่น้องที่การปรุง เบิ่งดิพี่น้อง ขัวใส่กับขี้เพียเลยนี่ ขัวใส่ ล้วนล้วนใส่กับขี้เพียเลยใส่น้ำจักหน่อย เบิ่งมันแขนอันตันเขาโอ้ยนี่จูดได้เลยเด้พี่น้องนี่ อืม น้ำลายไหลแต่ว่า ตัวนี้สิเฮ็ดสุกพี่น้องติดไฟ จังสิมาปรุง ขัวให้มันสุกซะก่อนบัดนี้ก็ จังมาปรุงใส่ข้าวคั่วหอมๆพี่น้อง ติดตามครับ มาปรุงได้พี่น้องบาดนี้ ครับหลังจากเฮาคั่วใส่ขี้เพี้ยพี่น้อง ใส่ขี้เพี้ยเรียบร้อย เอาไปผึ่งให้มันเย็นจักหน่อย ก่อนเฮาสิปรุงหอมจังบ่คาย เอาตากล้อง หอมรวมพี่น้อง อืมใส่เนี่ย หอมปีหอมหอมหอมต้น ใส่ไปเป็นต้นเด้ บี ใส่ไป ปรุงง่ายๆ สไตล์บ้านๆพี่น้อง ผงชูรสใส่เข้าไป ข้าวคั่ว ข้าวคั่วก็ใส่พอประมาณพี่น้อง พริก พริกก็ ตามใจชอบ เบิ่งไกลๆตากล้อง แล้วแล้วพี่น้อง ลาบขม ใส่ทั้งเปียทั้งบี เปียคนๆขัวใส่กันเลย เฮ็ดง่ายๆครับ เอาแบบซอยมื้อนี้ ลองบ่ฝากเบิ่งยำได้บ่ เนื้อผัดตุ๋ยพี่น้อง เนื้อสะโพกโบกดาก สีเลย นี่หน้าตาเป็นจังซี่พี่น้อง มื้อนัวก็ใส่น้ำปลาแค่นั้นพอ แต่ว่าความแซ่บนี่โอ้ย นี่แจ่ว แจ่วพี่น้องแจ่วเพีย รัวเลย อย่างนี้มีหน่อยนึง ให้ทีมงานเป็น จุนี่พี่น้อง อ้าวไปแซ่บๆกันเลยครับ
โอเค
สวัสดีครับ อ้าว ทีมงานมื้อนี้พี่น้องสามกษัตริย์สี่คนกับตากล้อง เนื้อสะโพกโบกดากมันพี่น้อง นี่เฮ็ด จิ้มจุ่มแน่โอ้ยซอยจุหน่อยหนึ่งอาหารสิงโตตัวนี้ลาบขมพี่น้อง ลาบขมแต่ว่าต้มแซ่บบ่มี เที่ยวหน้ายังกินต้มแซ่บตำบักหุ่งพี่น้องตำป่าอืมผักแบบไรไม่ต้องห่วง มาแซ่บๆกันเลยครับต่อเที่ยงกัน มาเด้อพี่น้อง โอ้ลาบใส่น้ำหลายเติบลองสดดู อืม อืมแต่ก็ขออนุญาตคิดบ่อย อืม
มันมา
อืม อาหารที่ตัวที่มากจุพี่น้องเบิ่งได้ไหม อืม มือนี้แค่เดียว
โอ้
อืมอืมครับ พี่น้องเบิ่งอืม จะจัด นี่
เนื้อมันนิ่มคือเอาครับ คือเราแบบเดียวกันเลย
อืม
ถ้าจะไข่พร้อมครับ
เนื้อสะโพกโบกดักมันแซ่บ แจ่วพี่น้องโอ้โห เอ้า แปะใส่ลง จักบาทเบิ่งพี่น้องอาหารสิงโต มันคือกินเป็นแต่แซ่บ
เหนียวงาม
ทำเบิ่ง โอ้พอดีตัว แจ่วก็แจ่วแห้งแต่แจ่ว
อืม
อืม เอาไหมฮะ บ่ลำเบื่อเลย เผื่อ ผม ย่างเดาเลย
แต่ก็มือน่ะนี่เขาเอง
อืม จับแจ่วพี่น้อง อืม ผมเลยย่างเดาก็ว่า
อืม
ไม่นี่เอาผมผม
ผมสุด
พริกสุกพี่น้อง หวาน อืม โอ้ ครับ
หลายอย่างเลย
อืม เดี๋ยวแปลหน่อย ดิบมัน แต่หน่อยสูงเลยไม่จัง คือไฟจากสีหยามแหน่งหน่อยเลยประเภทเนี่ย
อืม
ใจสวยๆแบบไฟ ใส่จุก จับซีจุ่มๆไปหน่อย อืม เฮ็ด เบิ่งอีก พี่น้อง
บอกให้งาม
เออ จำลงจุ่มๆแบบ สีเลยพี่น้องจุๆจุ่มสีเลย อืม เอามา เอาครับ เอาพี่น้อง กินน้ำมึง อืมอืม ครับครับ ไฟแห้งแบบนั้น
แม่น มะพร้าว
อืม
โอ้มะพร้าวดอกไม้
มันถือไฟเพิ่นเสียง นี่เหนียวหน่อยตัว มาค่า
ตำรวจเราทำอยู่
อืม ล้วนจำหนึ่งนะ เปียอูอย่างดี อืม
ข้ามวะ
ลำ
เอาพี่น้องเบิ่งอีกคำเนี่ย เหมือนใช่ครับทำยังไงเด้อ บุกคนคนเบิ่ง
ทำไงมันใส่กล่อง
เออ เมื่อนั้น ไปข้าวเดียวกลับมาเหลืออยู่สามสิบเลยโอ้กินดีแห้งเพิ่น
เราลอง
อืม
เป็นคือเมียงนี่นะพี่น้องเด้อเฮ็ดที่เมียง
อืม พาไปขางัวได้นะเพิ่นเนี่ย ฮะ มึงยังดอกตับ
เมียงไปเลย
อืม นะ
กรอบใช่กันเลย
เอา สุดยอดอีกมือหนึ่งพี่น้องอาหารกลางวันมื้อนี้ ลาบขม ซอยจุ ตำหุ่งก็มีคือสิบ่ได้กินดอกตำหุ่งเบิ่ง <coughs> อาหารหลาย ฝากพี่ตอนน้องไว้มากก็กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณขอบคุณคือเก่าที่เก่ามาติดตามรับชม
ส่งสาธิต
คลิปนี้ไว้ส่ำนี้พี่น้องคลิปหน้าก็พบกันใหม่คือเก่าสวัสดีครับ
ครับ
บ๊ายบาย